สวัสดีครับ วันนี้ธรรมะสอนใจขอพาทุกท่านมาทำความเข้าใจกับหลักธรรมที่สำคัญยิ่งอีกชุดหนึ่ง นั่นคือ พรหมวิหาร สี่ หรือธรรมะของผู้ใหญ่ครับ พรหมวิหาร สี่ คือหลักปฏิบัติที่จะช่วยพัฒนาจิตใจของเราให้มีคุณธรรมสูงสุด เพื่อให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างสงบสุขและมีความสุขที่แท้จริง ธรรมะทั้งสี่ประการนี้ประกอบไปด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา หนึ่ง เมตตา ความรักใคร่ปรารถนาดี เมตตาคือความรักใคร่และความปรารถนาดีที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ความรักที่ผูกมัดหรือแฝงด้วยเงื่อนไข แต่เป็นความหวังดีที่อยากเห็นผู้อื่นมีความสุขอย่างแท้จริง การมีเมตตาไม่ได้จำกัดอยู่แค่กับคนที่เรารักหรือใกล้ชิด แต่คือการเปิดหัวใจให้กว้างใหญ่ แผ่ความปรารถนาดีออกไปสู่ทุกชีวิตอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าคนที่เราชอบ คนที่เราเฉยๆ คนที่เราไม่ถูกกัน หรือแม้กระทั่งศัตรูในชีวิต เพราะทุกคนล้วนเป็นผู้ปรารถนาความสุขเหมือนกันทั้งสิ้น เมื่อเราฝึกเจริญเมตตา จิตใจของเราก็จะอ่อนโยน ไม่แข็งกระด้าง ไม่เร่าร้อนด้วยความโกรธหรือความอาฆาตพยาบาท เมตตาจึงเป็นเหมือนน้ำใสที่หล่อเลี้ยงใจให้สงบเย็น และยังช่วยละลายความเกลียดชัง ความขุ่นเคืองที่มีต่อผู้อื่นได้ การแผ่เมตตาอาจเริ่มต้นง่ายๆจากการภาวนา เช่น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปลอดภัย ปราศจากทุกภัยทั้งปวง จากนั้นค่อยขยายไปสู่ครอบครัว เพื่อน คนรอบตัว และท้ายที่สุดคือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ยิ่งเราฝึกบ่อย ใจก็จะยิ่งกว้างขวางและเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่พร้อมจะแบ่งปัน เมตตาไม่เพียงทำให้ผู้อื่นสุข แต่ยังกลับมาสงบเย็นที่ใจเราเอง เพราะหัวใจที่เต็มด้วยเมตตาจะไม่เหลือพื้นที่ให้ความโกรธหรือความเกลียดชังเติบโตอีกต่อไป สอง กรุณา ความสงสาร อยากช่วยให้พ้นทุกข์ เมื่อใจของเรามีเมตตา ความปรารถนาดีต่อผู้อื่นเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่จะตามมาคือ กรุณา ซึ่งเป็นการลงมือช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์จริงๆ กรุณาคือความสงสารที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงความเห็นอกเห็นใจแบบผ่านๆ หรือความสงสารที่เกิดขึ้นชั่วครู่ แต่เป็นความรู้สึกที่อยากเห็นผู้อื่นหลุดพ้นจากความทุกข์ เหมือนเมื่อเราพบคนที่กำลังเจ็บปวด หรืออยู่ในภาวะลำบาก เราจะเกิดความปรารถนาที่จะเข้าไปยื่นมือประคับประคอง พยุงให้เขามีแรงก้าวต่อไป ผู้ที่ฝึกกรุณาเป็นประจำ จะไม่เพิกเฉยต่อความทุกข์ของผู้อื่น ไม่ละเลยหรือปิดใจหนีความจริง แต่จะพร้อมที่จะฟังและช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง แม้จะไม่สามารถช่วยให้ทุกปัญหาหมดไปได้ทั้งหมด แต่ความปรารถนาและการลงมือช่วยเล็กๆน้อยๆเท่านี้เอง ก็ทำให้ผู้อื่นรู้สึกอบอุ่นและมีความหวัง กรุณายังเป็นพื้นฐานของการสร้างสังคมที่อบอุ่นและสงบเย็น เพราะใจที่มีกรุณาไม่ได้มองแต่ตัวเอง แต่เห็นความทุกข์ของผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญเท่ากับความทุกข์ของตน เป็นการฝึกใจให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน และเมื่อเราฝึกกรุณาอย่างต่อเนื่อง ใจของเราก็จะกว้างขวาง อดทนต่อความยากลำบากของผู้อื่นได้ดีขึ้น และมีความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นจากการช่วยเหลือ ตัวอย่างง่ายๆครับ เมื่อเห็นเพื่อนเดือดร้อน เราเข้าไปให้กำลังใจหรือช่วยแก้ปัญหา เมื่อเห็นสัตว์ที่เจ็บป่วย เราพยายามช่วยเหลือหรือป้องกันอันตราย แม้เป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนแปลกหน้า เราก็ไม่ละเลยความทุกข์ของเขา กรุณาไม่เพียงทำให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ แต่ยังหล่อเลี้ยงจิตใจเราให้สงบและอบอุ่น เพราะการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจจริง เป็นหนึ่งในหนทางแห่งความสุขที่แท้จริง
สาม มุทิตา ความยินดีในความสุขของผู้อื่น มุทิตาคือความยินดีในความสุข ความเจริญ หรือความสำเร็จของผู้อื่นอย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่ใช่ความยินดีที่แฝงด้วยอิจฉาริษยา หรือความเปรียบเทียบที่ทำให้ใจทุกข์ใจดี แต่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการมองเห็นผู้อื่นได้ดีขึ้น มีความสุขและประสบความสำเร็จ เมื่อเราฝึกมุทิตา ใจของเราจะกว้างขวางขึ้น ไม่ยึดติดอยู่กับตัวเองเพียงอย่างเดียว เราจะสามารถชื่นชมความสุขของคนอื่นได้จริงๆ โดยไม่รู้สึกอิจฉา หรือเปรียบเทียบกับตนเอง การมีมุทิตาเหมือนการเปิดประตูหัวใจ ให้ความยินดีของผู้อื่นส่องเข้ามา ทำให้ใจของเราอบอุ่นและสงบขึ้น ตัวอย่างง่ายๆของมุทิตา เพื่อนได้รับการเลื่อนตำแหน่ง เรารู้สึกยินดีและปรบมือให้เขา แทนที่จะริษยา คนในครอบครัวประสบความสำเร็จในการเรียนหรือทำงาน เราร่วมชื่นชมและให้กำลังใจ เห็นคนแปลกหน้าประสบโชคดี เช่น ธุรกิจรุ่งเรืองหรือได้รับรางวัล เราไม่อิจฉา แต่รู้สึกดีใจแทน มุทิตายังช่วยลดความอิจฉาริษยาในใจด้วย เพราะเมื่อเราฝึกชื่นชมผู้อื่นอย่างจริงใจ เราจะไม่ต้องเปรียบเทียบหรือแข่งขันกับใคร ใจของเราก็สงบ นอกจากนี้ มุทิตายังสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและอบอุ่นกับผู้คนรอบตัว เพราะใครๆก็ย่อมรู้สึกดีเมื่อมีคนอื่นยินดีไปกับความสำเร็จของตน มุทิตาเป็นหัวใจของความรักอันบริสุทธิ์ มันช่วยให้เรามีความสุขจากความสุขของผู้อื่น และสร้างความสงบในใจ การฝึกมุทิตาเป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น ทำให้หัวใจของเราไม่ถูกความอิจฉาครอบงำ แต่เต็มไปด้วยความยินดีและความเมตตา สี่ อุเบกขา ความวางใจเป็นกลาง อุเบกขาคือความวางใจเป็นกลางที่แท้จริง ไม่ใช่การเพิกเฉย การไม่สนใจ หรือใจเย็นแบบไม่ใส่ใจต่อสิ่งรอบตัว แต่เป็นการมองทุกสิ่งตามความเป็นจริงอย่างมีสติและปัญญา ไม่เอนเอียงไปตามความรัก ความโกรธ ความโลภ หรือความสงสาร ไม่ยึดติดกับความสุขหรือทุกข์ของตนเองหรือผู้อื่น เมื่อเราฝึกอุเบกขา ใจจะไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ชั่วขณะ ไม่ถูกรบกวนด้วยความผิดหวังหรือความโลภ เราจะสามารถทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์หรือความสำเร็จเพียงชั่วคราว และยังช่วยให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุข อุเบกขาเป็นพื้นฐานสำคัญของความเมตตา กรุณา มุทิตา เพราะแม้ใจของเราจะเต็มไปด้วยความรัก ความเอื้อเฟื้อ และความยินดี แต่หากขาดอุเบกขา ใจอาจสับสน หลงไปตามความทุกข์หรือความสุขชั่วคราว อุเบกขาจึงช่วยให้ความรักทั้งสามด้านนั้นมั่นคง ไม่หวั่นไหว และไม่กลายเป็นความยึดติด ตัวอย่างง่ายๆของอุเบกขา เราเห็นคนอื่นเจ็บปวดหรือทุกข์ใจ แต่เราสามารถอยู่เคียงข้างให้กำลังใจ โดยไม่จมอยู่กับความทุกข์ของเขา จนใจเราเศร้าตาม เราได้รับคำชมหรือคำติ แต่สามารถรับฟังอย่างมีสติ ไม่ยึดติดหรือเสียใจเกินไป ในสังคม เราสามารถอยู่ร่วมกับคนหลากหลายความคิดเห็นได้อย่างสงบ ไม่ทะเลาะหรือโกรธง่าย อุเบกขาคือความสงบที่เกิดจากปัญญา มันทำให้เรามียืดหยุ่นทางใจ ไม่ถูกเหตุการณ์ภายนอกมาควบคุม และสามารถรักษาความสงบได้ในทุกสถานการณ์ เมื่อรวมเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาเข้าด้วยกัน จะเกิดเป็นหัวใจที่กว้างใหญ่ อบอุ่น และสงบเย็น เป็นพื้นฐานของชีวิตที่อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และเป็นความรักอันบริสุทธิ์ที่แท้จริง พรหมวิหาร สี่ เป็นหลักธรรมที่สำคัญยิ่งที่ช่วยให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขครับ การฝึกฝนพรหมวิหาร สี่ อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้จิตใจของเรางดงาม และเป็นที่รักของทุกคน ขอให้ทุกท่านนำหลักธรรมนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความสุขและความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ